สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Black Wolf Family TV นะครับ ส่วนคนนี้ก็คุณจานะครับ คนที่ใส่หน้ากากสีขาวก็คือผมนั่นเองนะครับ คือตามสัญญาที่จะมาบอกว่า ถ่ายคลิปเด็กมือเท้าปากเปื่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มถ่ายกันเลย เดี๋ยวคุณจาจะเป็นตากล้องนะครับ โอเค ปล่อย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปหาเด็กมือเท้าปากนะครับ ไปแบบเงียบๆนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นยังอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่ารองเท้าของผมนั้นอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค เราจะต้องลงไปยังไงดีวะ ถามว่ายังอยู่ไหม ไปอย่างช้าๆนะครับ เสียงมาแล้วนะครับ เป็นไรครับ ถ่ายอยู่ป่ะครับ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
นั่นนะครับ นั่นนะครับ เห็นนะครับ เด็กมือเท้าปากเปื่อยนะครับ เฮ้ย ตรงเห็นหน้าเด็กคนนั้นแล้วนะครับ
เราเห็นหน้าเด็กคนนั้นนะครับ
ใส่เสื้อสีแดงอยู่ตรงนู้นนะครับ เด็กคนนั้นนะ ไปเถอะ ผมจะเอารองเท้าผมคืนมาให้หน่อยนะครับ เฮ้ย แน่จริงก็มาดิ แน่จริงกูวิ่งมาดิ
โอ้
เหนื่อยมาก
ตัดไปก่อน นี่ครับ
รองเท้าอยู่บนกา
คุณซันของเรานะครับ
เป็นไงครับหล่อใช้ได้นะครับ คุณซามมาใส่โปรเฟซแล้วครับ ครับสูงดิ ไม่ทันแล้วล่ะหน้ามันเล็กเกินไปโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปเอารองเท้าขึ้นมาให้ได้
อะไรวะ
คุณเล่นอะไรกันอยู่ครับ
กำลัง
วิ่ง
ถ่ายเด็กมือเท้าปากเปื่อยครับ
ต้องลงไปแบบดิจิตอลนะครับ
ข่วย ปัญญาแล้วนะครับ
ผมจะเอารองเท้าผมคืนมาแล้ว
ซูมได้ซูมมานานแล้วเนี่ย
ซูมมัน เดี๋ยวตอนนี้มีเด็กสองคนครับซึ่งมันน่าจะเป็นโรคติดต่ออย่างแน่นอนครับ
อีกแล้วอีกแล้ว
วิ่ง โอ้โหมันดิ้นแล้วนะครับ ถอยมาสิ ถอยแล้วถอย ถอยเห็น โอ้ย มันน่าจะแพร่เชื้อไว้แถวตรงนี้นะครับ ไม่ควรเข้าไปยุ่งนะครับ
เฮ้ย เมื่อยแล้ว
กูหาวิธีใส่อยู่เนี่ย
ลงมาคุณดา
ใส่มั่วๆไปเอง
ตราบใดที่ยังเอารองเท้าคืนมาไม่ได้ นะครับ เราก็จะไม่
ครับผม
ถ่ายคลิปนี้ ลงมาครับผม ตอนนี้ผมจะเอารองเท้าคืนมา
ไปแยกกลุ่มดิแยกกลุ่มพี่ซันรอเดี๋ยวเราไป
คุณซันนะ คุณซัน
เขานั่งกันอยู่ตรงนู้นนะครับ
เรา คุณซันรองเท้าที่อยู่ตรงนู้นนะ
โอ้เหี้ยเดินเข้าไปแล้วนั่นแหละ
คุณซัน ถ้าเกิดคุณเข้าไปใกล้มันไม่ผมจะไม่ยุ่งกับคุณเพราะมันเป็นโรคติดต่อ ผมจะไม่ยุ่งกับคุณผมสัญญา คุณซันผมไม่ยุ่งกับคุณ
มันมาแล้ว
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ห้ามขึ้นมาชั้นห้า ไปขึ้นหานี่เหรอวะ
วิ่งเข้าไปรองเท้าแล้ว
พี่ซันฝากรองเท้าหน่อย
มาดิ อ้าว
ฝากหน่อย
โหแซ่
จะวิ่ง
ก็ใส่แบบกูนั่นแหละเฮีย
ผมจะมาลื่น
ของกูก็ลื่น
เห็นนี่ไหมครับรองเท้า
ขอดูหน้าตัวเองหน่อย
คุณปื้มวิ่งไปนู่นแล้วเพื่อไปเอารองเท้าของเขาคืนมานะครับ
ขอดูหน้าตัวเองหน่อย
แงะ พี่ซันเขาก็จะอยู่กับเรานะครับ
เพิ่งมาใหม่ครับ ผมก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็เข้ามาเล่นโดยอัตโนมัติยังไงก็ไม่รู้
โอ้ยเหี้ย
ผมคือเบลิเฟอร์
ถุย
คุย
โอ้ย โอ้ย
สั่งจริงจิ้งจริงจิ้งจุงจิ้งจุงทิง
ไปละ
คุณปื้มอาจจะโดนขมับดากไปแล้วครับ
พี่ปื้มอยู่ไหน
ผม ตอนนี้คุณอยู่กับแบกิว ถ่ายรูปถ่าย
หวังว่าไม่มีใครมาดักยาลาเนก้าเรานะครับ หามากครับ
ผมคือไอรอนแมน
ไอรอนแมน
ไอรอนเกิร์ลครับไอรอนเกิร์ล
โอ้ไอรอนเกิร์ล
มันออกไม่ได้
ปิดหูนะปิดหู น่ากลัวชิบหาย ตอนนี้เราก็ถ่ายมา7 นาทีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นคลิปที่ไร้สาระมากครับ <laughs> ได้รองเท้ามาแล้วนะครับ
เข้ามาแล้วค่ะ
เหมือนมาเลย
เราต้องแยกย้ายกันก่อนนะครับ แยกย้ายก่อนครับ พี่ซ่านมานี่ ส่วนคุณปื้มไม่รู้ คุณปื้มไปไหนแล้ว เราขอตัดคลิปก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น4นะครับ
อยู่กับแบกิวคนเดิมครับ
เนี่ย คุณปื้มมาครับ คุณปื้มมาแล้ว
ปื้มคุณปื้มเลยครับ
สับขามันรัวๆนะครับ
รองเท้าครับ
รองเท้า
คุณปื้มจะผ่านภารกิจนี้
สำหรับคลิปนี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ครับ
ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่มารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ แค่ขี้มูกแบะ